ท่านผู้ใหญ่มีอะไรจะถามแทนพี่โต้บ้างไหมฮะอยากจะให้พระอาจารย์แนะนำ
ก็ อันนี้เป็นอยู่โดดเดี่ยว นะไม่มีคนดูแลพ่อมีก็ไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้ แต่ก็ทำมาหากินกันอยู่ที่บ้านปลูกผักปลูกไม้ได้หญ้าคานไปตรงบ้านนั่นนะฮะ
ก็พระอาจารย์คิดว่าเราต้องสู้
อยากอะไรก็ อ่า
ตราบใดก็ตามที่ลูกยังมีชีวิตอยู่นะ
อ่า
ลูกต้องสู้ต่อไป มีคนจำนวนมากนะ ที่ทันทีที่ปฏิสนธิ ก็จากโลกนี้ไปซะก่อน
อืม
เกิดมาปั๊บแม่ก็ทำแท้งซะก่อน
ครับ
โตขึ้นมาอีกหน่อยก็เกิดอุบัติเหตุล่วงลับดับขันไปซะก่อนคนจำนวนมากเลยนะถูกตัดตอนชีวิตแต่เรายังโชคดีกว่านั้นไม่ว่าจะลำบากยังไงก็ตามวันนี้เราก็ยังมีชีวิตอยู่
ถือว่ายังได้เกิดเป็นมนุษย์
ยังได้เกิดเป็นมนุษย์และยังมีชีวิตอยู่จะลำบากยากแค้นยังไงก็ตาม เราก็ต้องสู้ต่อไป
อ่า
นะตราบใดก็ตามถ้ายังมีชีวิตนะลูกนะ อย่าไปหมดความหวัง ถ้าเราไม่หมดความหวังเราก็เอาดีได้นะพระอาจารย์เล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะลูกนะ
ครับ
มีคุณครูสอนวิชาพละคนหนึ่งนะรูปร่างสมบูรณ์หมดวันหนึ่งไปกระโดดสระ แล้วเกิดอุบัติเหตุเป็นอัมพาตทั้งตัวเลย
โอ้
นะขยับเขยื้อนอะไรแทบไม่ได้เลยมีแค่ขยับมือได้นิดหน่อยเท่านั้นเอง นอนอยู่16 ปี ทุกวันแช่งให้ตัวเองตายแต่ก็ไม่เคยมีวันไหนที่มันตายสักที
ครับ
อ่า
ทุกข์มาก อยู่มาวันหนึ่งแม่เอาม้วนเทปธรรมะมาฝากนะลองเปิดฟังดู แล้วก็ฝึกเจริญสติกระดิกได้แค่นิ้ว กระดิกไปกระดิกมากระดิกมากระดิกไป
อืม
จู่ๆจิตเกิดการตื่นพรวดขึ้นมา ท่านรู้สึกว่าโอ้ที่เห็นป่วยๆนี่มันเป็นเรื่องของกายเนี่ยจิตมันบริสุทธิ์มากจิตไม่ได้ป่วย
ครับ
อ่า
ครับ
คนคนนี้คืออาจารย์กำพลทองบุญนุ่ม
อ๋อ
ทุกวันนี้นั่งอยู่บนเก้าอี้วีลแชร์เดินสายไปทั่วประเทศไทยและบรรยายธรรมให้คนที่ไม่พิการฟัง
อ๋อคือท่านอาจารย์ท่านนี้คือเป็นมากกว่าพี่โต้อีก
อ๋อ
มากกว่านี้อีกโลกมากกว่านี้อีกถูกต้อง
ใช่ไหมครับคือกระดิกได้แค่นี้เอง ครับ
แต่สติปัญญาของท่านนั้นสมบูรณ์ทุกอย่าง
ครับ
พอหันมาปฏิบัติธรรมท่านบอกว่าตอนนี้ผมลาออกจากความทุกข์แล้ว
อ๋อ
และท่านพูดอีกว่าถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาผมคงไม่ได้พบธรรมะของพระพุทธเจ้า
อ๋อ
อ๋อ
ให้คิดอย่างนี้นะลูกนะ
เหมือนเขาเรียกว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ถูกต้องลูกนะ
ครับ
ให้คิดอย่างนี้ว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นมาเราก็ต้องเอาปัญญาจากมันให้ได้ อย่าไปยอมจำนนอยู่ทุกวี่ทุกวันแล้วก็อย่าไปย้ำคิดย้ำทำ
ครับ ครับ
มองว่าเป็นโอกาสทองของการปฏิบัติธรรมถึงแม้จะโดดเดี่ยวก็ไม่เป็นไรนะพ่อนะ
ครับ
ก็ให้สู้ต่อไป
เหมือนก็ต้องพยายามมองโลกในแง่ดีด้วย
เจริญพรคือมีคนที่หนักกว่าเราแต่เขาก็ยังอยู่มาได้
ช่วยได้ไหมครับ ครับ
ฉะนั้นเราก็ควรจะต้องอยู่ต่อไปให้ได้และอยู่ให้ดีด้วย
ครับ
ครับ
งั้นผมอยากจะ ถามพระอาจารย์ว่าคนพิการหลายๆคนเนี่ยเขาอาจจะคิดน้อยใจ ตัวเองว่าแบบมันเราไม่พร้อมอะไรเงี้ยท่านอาจารย์อาจจะช่วยแนะนำหน่อย
ก็พระอาจารย์อยากจะบอกว่าถ้าเราเอาแต่น้อยใจนะไม่มีอะไรดีขึ้น
ฝากถึงคนพิการ
วิธีที่ดีที่สุดก็คืออย่าเอาแต่น้อยใจเพราะอะไรเพราะมันเลือกไม่ได้แล้วมันเจออย่างนี้แล้วมันเป็นอย่างนี้แล้ววิธีที่ดีที่สุดเราต้องบอกตัวเองว่าเอาละไหนๆมันก็มาอยู่ตรงจุดนี้แล้วจากนี้เป็นต้นไปสิ่งที่เราทำคือ
ทุกคนครับ มัน
ลุกขึ้นมา
อืม
เปลี่ยนแปลงตัวเองว่าอะไรที่ควรจะทำ
ครับ
ถ้าเราจมจ่อมอยู่ในห้องแห่งความทุกข์เราก็ทุกข์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเหมือนที่น้องเขาบอกเมื่อกี้
อ่า
แค่เราไม่คิดมาก ถ้าเราคิดมากมันก็ย้ำคิดย้ำทำและย้ำทุกข์นะความทุกข์เกิดขึ้นครั้งเดียวนะพอเราคิดมากมันก็ทุกข์ซ้ำทุกข์ซาก
เอา ไม
เราไม่
่ เลือกถือไม่ อ้อ พอ
เราไม่คิดมากก็พอเขาก็
เราไม่ยึดมั่นถือมั่น เราไม่ยึด
อืม
ยึดมั่นถือมั่น
มั่นถือมั่น ก็พอ
อ้อพอ
ก็พอ
เห็นไหมเนี่ยยอดเยี่ยมมากลูกเนี่ยลูกคิดเองแล้วก็คิดถูกด้วย
ครับ
คือถ้าเรายึดมั่นถือมั่นนะเราก็ทุกข์ไงลูก ฉะนั้นพระอาจารย์ก็ขอให้คำสอนอย่างนะ ว่าขอให้เราเนี่ยสูดมือสอยก็ปล่อยมันไป มันมาแค่นี้ก็ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นนะสูดมือสอยก็ปล่อยมันไป
ครับครับ
แล้วตั้งหน้าตั้งตาใช้ชีวิตวันนี้ทำอะไรได้ทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
อืม
นะลูกนะ
ครับ โอเคสุดท้ายนะครับก็ฝากถึงคนพิการทุกๆคนแล้วกันนะครับว่าถึงแม้ว่าเราจะลำบากยังไงก็อยากจะให้ใช้ชีวิตเท่าที่มีอยู่ให้ดีที่สุด แล้วกันนะครับแล้วทุกอย่างมันก็จะดีแล้วก็ฝ่ายธรรมะก็จะดีมากๆเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์มากนะครับผมที่ให้คำแนะนำดีๆกับพี่โต้แล้วก็ผมแล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับผมขอกราบนมัสการครับขอบคุณมากครับ
เจริญพร เจริญพร
เนื่องด้วยจากที่หนูเป็นเพศทางเลือกหรือว่าเป็นผู้หญิงข้ามเพศเนี่ยค่ะเวลาเรามีความรักเราคบกับผู้ชายเราควรจะบอกให้เขารู้ตั้งแต่ทีแรกเลยหรือว่าเราควรคบกันไปก่อนสร้างความรักความผูกพันให้มากๆแล้วค่อยบอกเขาทีหลังค่ะ